พระสารีบุตรเมื่อจะตาย ไปกราบลาพระพุทธเจ้า ลาตาย ลาแล้วก็เดินออกจากวัดภิกษุร้องไห้ระงมตามไปส่งถึงบ้าน ขอไปตายที่บ้านเกิดขอไปตายที่ห้องเกิด เพราะแม่ของท่านไม่นับถือพระรัตนตรัย น้องชายนี่ไปสอนน้องสาวเอาไปสอนจนบวชเป็นพระอรหันต์หมด แต่ก็ไม่สามารถช่วยแม่ได้ ก่อนที่จะสิ้นใจนี่ตะเกียกตะกายขออดทนไปตายอยู่ใกล้ๆแม่ ถ้าจะพยายามลมหายใจครั้งสุดท้ายได้จะช่วยแม่ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย พวกเรานี่ก็เหมือนกันที่มานั่งสับลาบอยู่นี่มีแม่มีพ่อทุกคน ปฏิบัติธรรมพอเข้าใจแล้วคิดถึงพ่อถึงแม่พยายาม อย่างคุณโยมบางคนนะจ้างแม่มาก็มีนะเห็นไหมนั่น นั่นคือกำลังดำเนินตามอริยปฏิปทา ตามเส้นทางดำเนินแห่งพระอริยเจ้า พระสารีบุตรไปถึงแม่ แม่เห็นดีใจว่าบัดนี้ลูกของเราจะสึกแล้วเวลาจะตายจึงนึกได้จึงมาหาเรารากเลือดออกอาเจียนออกถ่ายเป็นเลือดโรคเดียวกันกับพระพุทธเจ้า เพราะคนที่ทำงานมากๆพวกนี้จะเป็นโรคอย่างเดียวกัน พระสารีบุตรในงานหนักเหมือนกับพระพุทธเจ้าเที่ยวเทศเที่ยวสอนไม่ได้อยู่เย็นเป็นสุขดอก พวกทำงานด้านนี้อายุไม่ยืนเพราะสังขารนี่จะใช้งานมาก แต่อาตมาเนี่ยก็เตรียมพร้อม คงจะไม่อายุยืนเหมือนหลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายดอก ตายกับเซามีแหงนอนพักผ่อน ท่านพยายามโปรดแม่ของท่าน จนแม่ของท่านเข้าถึงพระรัตนตรัย จนบรรลุธรรมโสดาบันในวันนั้น แล้วตนเองก็จักตายเมื่อจักตายก็เอาบริขารตั้งไว้ที่มองเบิ่งมันอย่างเต็มตา มองบริขารที่ตนเองตั้งไว้ แล้วก็มองบ้านมองโลกทั่วๆไปอย่างชัดเจนเต็มตา แล้วก็หลับตาลงตาย นิพพาน นั่นคือการมองโลกครั้งสุดท้ายเหมือนกับจะขอบคุณโลกนี้ว่าฉันได้เกิดได้ตายได้เป็นผัวได้เป็นเมียได้เป็นเศรษฐีได้เป็นคนยากจนเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นคนตาบอดหูหนวก ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติในโลกอันนี้ โลกนี้เป็นเสมือนโรงเรียน เราได้มาใช้มันเป็นโรงเรียนจนบรรลุธรรมเข้าถึงอริยสัจธรรมจนก้าวล่วงความทุกข์ทั้งปวง อย่างลงสู่อมตะ ไปถึงพระนิพพานเป็นปริโยสารอาศัยความทุกข์ในโลกนี้เป็นเครื่องสอน